สวัสดีนะฮะ ชาว BunLaiSai TV ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม ARK Survival Evolved นะฮะ จาก part ที่แล้วคือผมสร้างบ้านนะครับ ไป part ที่แล้ว กะว่า part นี้จะมาล่าสัตว์ให้ดูนะฮะ ว่าจะมาพาล่าไดโนเสาร์นะครับ เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงใน part นี้ part ที่2แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ เข้ามาครับ หายหมดเลยครับ ไม่ได้เล่นนานเข้ามาทีก็ บ้านพังหายหมดเลยครับ ต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่ไม่เป็นไรครับ เลเวลแล้วก็ อุปกรณ์ craft อะไรยัง อยู่เหมือนเดิมนะฮะ แค่หาของ craft ใหม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไป หาไม้กันก่อน สร้างแคมป์ไฟกันก่อนแล้วกัน ต้องมาเริ่มใหม่อีกรอบเหรอเนี่ย เราอันดับแรก แคมป์ไฟ ใช้ ฟีดเศษหินนะครับ แล้วก็ใช้หินเศษหิน1ก้อน แล้วก็หิน16ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรา จะขุดหินได้แล้วก็ต้องมี ที่ขุดหินนะครับ อยู่ไหนวะ ปล่อยหินได้ไหมเนี่ย ปล่อยหินไม่ได้อีก อ๋อหาหินอีกอันหนึ่งเก็บหินเอา ตามพื้นนี่แหละครับ นี่ โอ้ย20คือเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟวาเลนไทน์นะครับ เป็นเซิร์ฟของไทยนะฮะ เป็นแนว PVE ครับ เปิด PVP ช่วงค่ำๆ เลยผลออกมาคือทิ้งบ้านไว้ไม่ได้ดูบ้านนะครับ เข้ามาอีกทีบ้านหายฮะ ลืมไปว่าเซิร์ฟนี้มีเปิด PVP ช่วงค่ำๆด้วย ได้ครับ ตัวเคาะหิน มาเลย <coughs> นี่ได้แล้ว ต่อไปก็ แคมป์ไฟขาด เศษไม้ เนี่ยเคาะได้เศษไม้นะครับ เซิร์ฟนี้คูณเยอะฮะเลยตี2ทีก็ได้มาเป็นกองๆอะ คือไม่ต้องห่วงครับเรื่องหาของ คราฟยาก แคมไฟเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราคอยหาที่ตั้งเรา หาไม้กันก่อน การสร้าง บ้านฟางอันดับแรกคือ หาก่อนครับว่าเราจะคราฟอะไร ครับบ้านฟางส่วนมากก็ใช้ เขาอ่านว่าอะไรวะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก แทสหรือเปล่า แทส ภาษาชาวบ้านก็เศษไม้นะครับ เศษไม้8อันไม้แล้วก็ไม้6อันนะครับ ไฟเบอร์นะครับก็เชือกนะฮะ6เส้นนะครับ นี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องเก็บมา craft นะครับ ส่วนของ ไอ door frame นะครับ เราไปหาอะไรนะเมื่อกี้ ตัวนี้ไหนวะ พื้นบ้านใช้ไฟเบอร์นะครับ เราส่วนมากก็ขาดแต่ไฟเบอร์นะฮะ ไปหาไฟเบอร์กันดีกว่าเพราะว่าไม้เรามีครบหมดแล้ว ครับ ไฟเบอร์หาไม่ยากครับเก็บเนี่ยตามเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันก็ครบ นะฮะเราก็จะได้เบอร์รี่มาเพียบเลย แต่เบอร์รี่นี้กินได้ บางอันนะครับบางสีนะครับกินได้ สีดำนี่อย่าไปกินนะครับกินแล้วหลับ มีไม้ต่อยแม่งเลยครับ ว้าเลือดลด นะเราได้ไม้มาแล้ว จริงๆผมจะสร้างบ้าน ไม้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องทำบ้านฟาง แต่ว่า พออยู่ไปก่อนนะครับสร้างเป็นแคมป์เล็กๆไว้ เวลามืดๆเราจะได้มีที่หลบภัยนะครับเวลาพวก สัตว์กินเนื้อนะฮะมันออกมาดึกๆมันจะ แดกเราได้นะฮะ สร้างพื้นไว้2อัน นี่1 2 3ประตู หลังคา2เผื่อเรา จะสร้างบ้านไม้แล้วเราหาไม่ทันเวลานะครับ สร้างไปก่อน ไม่เป็นไรครับผมขยันหาของครับ นี่ กำแพง ปิดไปเลย ใครขี่อะไรผ่านหน้าโอ้โห ตัวยี่อะไรมันน่ะ เฮ้ย อ๋อมีเจ้าของครับใส่อานถ้าเจอสายเรือนที่ใส่อานอย่าไปกลัวนะครับมันมีเจ้าของแล้วนะฮะ ถ้าตัวไม่มีอานนี่เราอย่าเข้าไปใกล้นะครับพวกอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆเงี้ย โดนแดกแน่นอนครับ อย่างนี้มีอานครับ สังเกตจะได้สัตว์ที่มีเจ้าของนะครับพวกไดโนเสาร์เนี่ย ที่มีเจ้าของแล้ว เราดูแค่ ชื่อของมันจะเป็นชื่อสีแดงนะครับอันดับแรก อันดับที่สอง ดูที่หลังมันครับถ้าหลังมันมีอานมีที่นั่งแสดงว่ามีเจ้าของแล้วนะฮะไม่ต้องไปกลัวครับ ยกเว้นช่วง PVP ครับ ถ้า PVP เข้าไปใกล้นี้โดนมันตีเละแน่นอน ช่วง PVP ผมเลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะผมอยู่ตัวคนเดียวดีกว่า ผมไม่ค่อย ชอบมีเรื่องครับผมไม่สู้คน นี่ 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 แล้วก็ สร้างรูประตูครับเพื่อที่จะใส่ประตู ไม่ขึ้นนะ นี่ครับ นี่ได้ประตูแล้ว ได้ส่วนหนึ่งครับ พักพิงอาศัย แล้วก็ใส่หลังคาครับ เนี่ยเสร็จได้บ้านโอ้โหน่าอยู่ นี่ แต่แคมป์ไฟไว้ข้างในดีกว่า เผื่อเราย่างเนื้อย่างอะไรนะฮะ แคมป์ไฟ นี่ ก็ได้แคมป์ไฟแล้วครับ ต่อไปก็ ประตูไม่ปิดเฮ้ย อู้กระแทกหน้า หาเนื้อครับตีมัน ได้แล้วครับ โดโด เอ้า โอ้กระตก ได้เนื้อมา32ชิ้นนะครับแล้วก็หนัง <coughs> สัตว์ครับไว้ทำเสื้อผ้านะฮะ60 อัน เราเปิดแคมป์ไฟมาก่อนเลย ใส่เนื้อลงไป หาไม้มาครับ นี่ แล้วเราก็ จุดไฟซะ รอสักพักครับ มันจะมีเนื้อสุกออกมาตรงนี้นะฮะ ส่วนเวลาที่เหลือเราไปนี้ดีกว่า ประตูอยู่ไหน เวลาที่เหลือเราตีไม้เล่นๆไปเรื่อยๆก็ได้ครับ level up ครับ อัพอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ถ้าเรา อยากบู๊ก็ จัดเลือดเยอะๆครับ ไว้ป้องกันเจอสัตว์ตีแรงๆนะฮะ ผมอัพ skill เป็นคนอัพ skill ไม่ค่อยเป็น เล่นไปเรื่อยๆครับ อยากเล่นก็เล่น ไม่อยากเล่นก็เลิก ฝนตก รอเช้าก่อนนะครับ รอฝนหยุด รอเช้า คอยไปหาไม้ ได้เนื้อมาครับ 3 ก้อน 3 ชิ้น กิน กิน ฐานนี้มีประโยชน์นะ อย่าทิ้งครับ เก็บไว้ ครับ เราได้ชุด นี่ เราคราฟเลยครับ อยู่ไหนแล้ว หนังสัตว์ไม่พอ ชิบหาย ต้องไปล่าสัตว์เพิ่มนะครับ เพื่อจะเอาหนังสัตว์มาคราฟชุดนะฮะ เนี่ยครับ ไอ้นี้เขาเรียกว่าหนังสัตว์ ขนสัตว์ครับ ขนหนังก็เหมือนกัน หาได้จากสัตว์ทั่วไปนะครับ ตีแล้วเฉือนเนื้อมัน เราก็จะได้ตัวนี้มาด้วย แล้วก็ได้เนื้อมาอีก อันนี้ใช้ตู้ไม้ปะเนี่ย ครับ แล้วก็ สร้างกล่อง กล่องเล็กๆพอครับ ใช้ชั่วคราว ไว้เก็บของครับ แหลก เซิร์ฟแหลก โอ้โห เฮ้ย โอ้โห แหลกที กดทีเดียวมา7กล่อง เบอร์รี่ดำมีประโยชน์ครับ ไว้ทำยาสลบได้ ไว้ล่าสัตว์นะครับ เบอร์รี่แดง เป็นอาหารของไอ้สามเขาครับ ตัวสามเขา ตัวใหญ่ๆ ได้เนื้อมา4ชิ้น โอเค มีเนื้อ9ชิ้นแล้วครับ น่าจะพอแล้ว แต่ให้ไฟมันอันนี้จนหมดดีกว่า ถ่านที่เผาไฟนะครับ มันไว้ใช้ ทำดินปืนครับ ทำดินปืนไว้ใส่ไว้คราฟกระสุนปืนนะครับ ถ้าเรามีปืนนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ ในภายภาคหน้า ซึ่งอีกตั้งนานกว่าผมจะมีเครื่องคราฟปืนนะฮะ แต่เก็บไว้ดีกว่า จะทิ้งก็ได้ครับ ถ้ามันยังใช้ประโยชน์ไม่ได้ตอนนี้ เผาใหม่ตอนไหนก็ได้นะฮะ ยังมืดอยู่เลย เฉือนไม้แถวนี้เล่นก็ได้ครับ เรามีคบเพลิง เก็บไฟเบอร์ เวลาว่างๆ มาเล่นนะ อ่ะ ได้ไฟเบอร์เยอะพอสมควรอยู่ <coughs> ปิดบ้านเพื่อความปลอดภัย บ้านไม้ ต้องใช้ พื้นไม้นี่ มันได้ทั้งหมด5อัน ทำแม่ง5อันเลยครับ ฝนหยุดแล้ว กำแพง ฝนหยุดแต่ยังมืด โค่นให้หมดครับ โอ้ มืดจัง ไปคราฟอะไรวะ โอ้ ไปคราฟหอก เช้าเลยครับ สวยมากครับ ถ้าภาพสวยกว่านี้นะ นี่ภาพปรับกากๆกันเนี่ย แดดมา ตัดเยอะๆครับ จะได้ไม่ต้องออกมาฟาร์มใหม่ เราอยู่คนเดียว เราเล่นคนเดียวออกมาต้องเอาให้ครบครับ จะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปวิ่งมา โอเค นี้ เราเอาอันนี้มาตั้งก่อนนะ พื้นไม้ นี่คือเลข0ครับ เราหาที่วางบ้านครับ เอาทำเลดีๆนะครับ ไม่ผิดกฎของเซิร์ฟแล้วกัน 6อัน ระวางตรงไหนดี ข้างล่าง ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย จะโดนยกเขาไหมเนี่ย กลัวแอดมินมายก หายทั้งบ้านอีก part ที่แล้วก็สร้างไว้อย่างดี เข้ามาทีโดน ไดโนเสาร์ฟาดซะหายหมดเลย ได้ไหมเอ่ย โอเคผิดกฎเซิร์ฟขออภัย นี่ โอเค แล้วก็นับมุมครับ สังเกตที่เราวางเมื่อกี้อันหนึ่ง มันจะมีอยู่4มุมใช่ไหม ตรงนี้1 2 3 4ฝั่ง3 3 6 7 8 9 10 10อันพอดี แต่เราจะทำแค่9อันนะครับ ประตูไป1กำแพง9อัน4 <coughs> เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เว้ยอย่า เป็นมิตรนะครับ แต่อย่าไปตีมันนะ ตัวนี้ครับ อยู่ใกล้ได้ครับเป็นสัตว์กินพืชครับ แต่ว่าถ้าตีมันเมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้นนะครับ คือเอาง่ายๆถ้าเราไม่ทำมันมันก็ไม่ทำเราครับ เดี๋ยวเสร็จแน่เดี๋ยวสร้างบ้านไปก่อนจะไล่ตัวเนี้ยนะครับ จะเอามาเป็นองครักษ์ มันจะเอาประตูไว้ตรงกลาง สร้างนี้ปิดไปก่อน เย้ย จนได้ ไม่น่ารีบ ไม่เป็นไร ผมขยันฟาร์มนะ แค่นี้ จิบจิบ โดนพังทั้งบ้านก็โดนมาแล้ว ต่อไปก็ทำประตูได้ปะเนี่ย ประตูนี้แล้วกันครับประตูหิน นี่ ต่อไป หลังคา หลังคาไม่น่าจะได้นะไม้น่าจะหมดละ เราต้องฟาร์มเพิ่มอีกเยอะๆโอ้เออ เก็บไปเยอะๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดกระเป๋าเต็ม ก็ให้เอาไม้ไปคราฟกล่องนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในบ้าน ก็เก็บไว้ เก็บของไว้ในกล่องก็ได้นะ จะได้ไม่หนัก หรือไม่ก็ ฟาร์มไปคราฟไปก็ได้ครับ น้ำหนักมันจะ ลดมานิดหน่อย โอเค ต่อบ้านให้เสร็จดีกว่า โอเค ได้เท่านี้ เราก็ หลังคาเลยครับ ผิดอีกแล้ว มั่วแล้วกูมั่วแล้ว นี่บ้านผมก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ของในบ้านนะฮะ เดี๋ยว part หน้าคง จะจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย แล้ว part หน้าก็จะมา หาสัตว์เลี้ยงนะครับ พวกไดโนเสาร์นะครับ จะจับมาเลี้ยงนะฮะ ซึ่งต้องใช้ของหลายอย่างคือ ถ้าจะทำ part หน้านี่คงจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะล่าสัตว์กันเลยดีกว่า เดี๋ยว part นี้ผมหยุดแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคงต้องทำอะไรเพิ่มหลายอย่างนอกรอบนะครับ เดี๋ยว part หน้าคงจะเห็นครบกว่านี้ part นี้ไปก่อนแล้วกัน ปิดประตูบ้าน นอน